สวัสดีทุกคนผมยินดีต้อนรับสู่ ท้ายแรงค์คุณ EP สาม มาดูกันครับว่า คลิปที่ผมดูในวันนี้จะอยู่ rank อะไรกัน รอบที่แล้วยังไม่เอาจริงเท่าไหร่ เปิดมามีแต่ rank Gold รอบนี้ผมเอาจริง เดาถูกทุก rank แน่นอน ก็มาดูกันครับ ว่าวันนี้มีใครจะแบบโหดๆแบบบาดตาผมหรือเปล่า เปิดมาครับคลิปแรกแชทอาร์มีมีเปิดให้แทงมีเปิดให้เล่นด้วยกันได้นะครับ สามารถแทงเล่นไปด้วยกันได้นะ หุยตึง เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ เกิน เฮ้ย คุ้ม อ๋อยัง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 อ๋อเล่นโอเมนเล่นโอเมนว่ะอุ้ย โอเค smoke เร็วด้วย แต่ smoke ว่าวนะมึง smoke เคี้ยอะไรกันอะ
Spike down B.
ชูเพื่อนด้วย ไม่ไม่เอโซวาทำอะไรแล้วตอนนี้
One enemy remaining.
กูควรดูโซวามากกว่าตอนนี้
Oh, sorry, sorry, sorry. What?
ดู aggressive อยู่ ดู aggressive อยู่ นี่คือแบบทีวีไม่กลัวใครทีวีเข้า smoke ตัวเอง มีการเล่นอย่างนี้อันนี้วางเป้าผมมาก blind แล้วก็ smoke แต่ smoke อันเนี้ยมึงแปลกๆ อีกฝั่งเดี๋ยวนะ มึงกดอาเซนมึงกดไวเปอร์มา กูรู้แหละ ง่ายเกิน ผมใช้ สูตรพีทาโกรัส A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองเนี่ย ผมรู้แล้วว่าเขาอยู่ rank อะไร โอเคไหม ง่ายมาก ไม่อยากจะโม้ โค้ชระดับจักรวาล โค้ชระดับจักรวาลไอ้เชี่ยตึงเกินกว่ากู คือแบบไม่อยากจะโม้ นี่คือประสบการณ์การโดนแบนสิบปีของกูอะ มาครับคลิปต่อไปคลิปสองคือวันนี้กะเอาแบบสามคลิปเดาถูกทุกคลิปนะ ไม่อยากจะแบบ เอาเอาเอาให้ครบทุกอันเลยวันนี้อยากจะโชว์ความโหดของตัวเองบ้าง เก็บไว้นานแล้ว อ่าฮะ
ninety-three raise.
มีอุ๊ยโอเค ใจเย็นอยู่ใจเย็น
Raze is pushing like pushing through your normal from his
อยู่
You have you have blinds?
from their spawn.
No time. They they didn't do it. Um, you got.
อืม เป็นคนที่ไม่โลก เป็นคนที่ใจเย็นอยู่พอสมควร
What?
แต่ยิงหนึ่งรอบแล้วก็กด reload reload ทุกรอบ แล้วก็ reload อีกหนึ่งรอบ
You have, you have blinds. No time. They, they didn't
ไม่แล้วก็ไอเลนมันเอ้ยแต่ก็รู้รู้ด้วยว่า no time อืม อันนี้ผมต้องใช้ทรายคอแทนแล้ว อืมทรายหกสิบ กูลืมไปแล้วว่าเท่ากับเท่าไหร่วะ <laughs> กูเรียนวิคณิตมากูลืมไปแล้ว <laughs> ไอ้เย้ยเท่าที่ดูนะครับ เป็นคนที่ใจเย็น คอเกมดีเพื่อนเพื่อนเปิดไมค์พูด ฮะ ไม่ มึงคือ มันอย่างน้อยอ่ะ เขา call บอลมัน call เกมด้วยหรอ บอลเขาเปิดไมค์คุยกันหรอ แล้วมันรู้เวลาด้วยว่าแผนมันใช้สี่วีนะเว้ยเขารู้ได้ยังไงวะ แล้วมันไม่ลงด้วยอ่ะ อนาคตไกลน้อง อนาคตไกล หวังว่าเราจะเห็นคุณใน Radiant ในอีกไม่นาน คุณคือความหวังของทุกคนในบอลไหมเล่นอีกไม่นานกูว่ามีสิทธิ์ไปไกลแล้วเนี่ย สรุปมันกลับไปแล้วไอ้เหี้ยเปิดมาดีก็กลับไปอะไรก็ไม่เอานะเว้ยไอ้เหี้ยโอเคโอเคเราเราจะไม่พูดถึงตานี้ เราจะไม่พูดถึงตานี้คนเรามันผิดพลาดกันได้เสมอ แม้ผมจะเป็นโค้ชระดับแบบระดับจักรวาลก็ช่างมันก็ผิดพลาดกันได้เว้ยเข้าใจได้เข้าใจได้ กูปะน่ะเอ้ย กูคลิปกู
Oh my god.
โอ้
Ten seconds left.
You guys are both one tap.
裏かミッド裏かミッドの可能性もある。
No, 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 no. 違う違う。He, he took the rope. You guys are both one H P. fifty, fifty.
fifty, hit fifty. We have to pass it.
That's me bro. That's that's me bro. That's my clip bro. That's my clip bro. คือดูนะครับผมเนี่ยคือ อันเนี้ยเขาคำนวณทิศทางลมใช่ปะเขาคำนวณทิศทางลมกับทิศทางของเสียงปุ๊บเหมือนกูรหัสไปบ๊อบปะเลย ลูกศิษย์ กูอะ
Oh my god.
ลูกศิษย์กูชัดๆอะ
Ten seconds left.
You guys are both one
คือคือคือมันไม่ใช่คลิปกูตรงที่แบบมันไม่มี skin กูอะมี skin
ミッドの可能性
เกือบแล้ว
No, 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 no.
Mm.
違う違う。He, he took the rope. You guys are both one H P. fifty,
fifty, hit fifty. We have classics.
Oh my god, so
เฮ้ยมันมันกดไปกี่ตัวมันกดไปยี่สิบบ่
Oh my.
ไอ้ที่นี่มันเสมอปะนะ <laughs> ฮันนากูเจอตัวมึงแล้วไอ้พวกที่ไม่กดมาในแรงกูพวกเฮียนี่นี่เองไอ้นาฮีกูรู้ละกูรู้ละกูคำเมื่อกี้กูคำนวณนะกูคำนวณอยู่เมื่อกี้คือแบบโอเคเมื่อกี้กูใช้สูตรเตี๋ยวเลยสูตรเตี๋ยวเลยรอยเฮียอะไรอะ
Ah! Too easy, bro. Too easy, man. Yeah, man.
แต่แต่มันแม่นนะเว้ยยังไงกูไม่ไม่ไม่อย่าลืมมันคือคลิปกูโอเคไหมมันคือคลิปกูและทุกคนที่เล่นไปด้วยกันเนี่ยครับเดาถูกกันกี่ข้อก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับผมและใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ road to หนึ่งหมื่นห้าพัน sub ครับเจอกันในคลิปต่อไปอ่ะบ๊ายบาย